ผมจะเริ่มถามคุณแล้วนะ คุณชอบสีอะไร
ว่า
ฉันจะเริ่มถาม
ม่วง ฟ้า
สีฟ้าโอเค คุณมีเพื่อนสนิท
ก็บอก
ฟ้า คุณมีเพื่อน
อะไรนะ
คุณมีเพื่อนสนิทกี่คน ใคร
ไม่บอก ไม่ชอบเลย
คุณชอบสัตว์เลี้ยงตัวไหน
โอ้ พี่แบบดีใจ
ไม่ได้เอานิ้วลงปะล่ะ เอาไหม
ไม่เอาเล่นเสร็จแล้วเอาไป แล้วบอก
เราเข้าแมปออบบี้มา อยู่เวทีห้า ว้ย คุณเล่นอะไรนะ ไม่แกะ
เล่นแล้วบอก เข้าเกมแล้วตอนเนี้ย นี่เข้าเกมไหนเอาเข้าด้วย
อาจจะรอเดี๋ยวรอเดี๋ยวรอ
เนี่ย
ทุกคนดูดิเรา บอกว่าเครื่องแม่พีชนะคะ จะได้จำได้ว่าไหนเครื่องพีชไหนเครื่องแม่พีช อันนี้ก็เรียกเครื่องแม่พีช เราจะไปหา
อยู่ด่านที่เท่าไหร่
ด้านที่ ด้านนี้ เครื่องแม่พีชอยู่ไหนอ่ะอ๋อ
ด่านที่
เดินอยู่ ไป มันอันนี้มันจะมีของฟรีที่เราเคยที่ไปวงล้อมเนี่ย
มันก็เป็นรูปต่างๆนะ
เออ
โอ้
เฮ้ยลองบ้างดิ เกี่ยวทำธุระมา หอบเลยเนี่ย เรามีวิธีดูเขาว่าจะดูยังไง มันก็ตรงนี้ เออ สีฟ้านำโชค เอ๊ะเมื่อกี้เห็นเพื่อนตายสีม่วงแล้วก็สีชมพูสิครับ ความคิดที่แบบมันเจิดออกมาเลยเฮ้ยความคิดสร้างสรรค์ โหโคตรใจร้ายอะทุกคนจะถ้าทุกคนเจอเพื่อนอย่างเงี้ย ทุกคนจะลำบากนะเราก็ลำบากเหมือนกัน เราก็ตายอีกโอ้ อยู่ด่านเท่าไหร่เนี่ย
บ๊ายบาย
อ๋ออยู่นี่ เครื่องแม่พีท เครื่องแม่พีท พีทต้องแต่งตัว ในเครื่องแม่ก็ได้นะเราจำแทบจะไม่ได้
ที่เราชอบ
โอ๊ย
สด
ที่ดีเหรอไม่แตก
นี่เราลงแสดงว่าสิ่งที่เราชอบเราชอบสีเราก็ไม่
เราชอบสีฟ้าสีน้ำเงิน แล้วก็สีส้ม
แต่ว่า สิ่งที่เราชอบมากที่สุดอะคือสีม่วง
สีที่เราชอบมากที่สุดก็คือสีม่วง
นี่
ต่อจากสีม่วงก็คือสีฟ้าต่อจากสีฟ้าก็สี
สีฟ้าสีเป็นสี
รออยู่
เราใช้สีเป็น
โหลดอีกแล้ว
เงา เงา
ทุกคนเพื่อนไม่รอแล้วเราก็หล่นไม่หยุดเลย เฮ้ย เอ้า
อย่างเงี้ย
ทุกคนไม่ยาก
โดนนะโดน โดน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  แปะ
เราพยายามกระโดดอยู่
ไป
เอ๊ะได้แล้ว
ไปแล้วจ้า ตามไม่ทันจ้า
ไอ้
เจอ จ้า
ตอนนี้ ตอนนี้นะคะ <coughs> ตอนนี้นะคะเรากำลัง ขึ้นมาด่านฟ้าค่ะด่านฟ้าแล้วก็มีพวกแว่สุดคูลนะคะ ไม่ใช่สิ กากบาทนะคะคือกากบาทค่ะ
มาแล้ว ไข่ม้วนยิ่งย่องไปกัน เตะไป
ใคร ใครผลักด้านหลัง
แล้ว
ไม่ถ้ายืนอยู่ดีๆอยู่
โด
มันก็มีใครผลักด้านหลังเราไม่รู้
โด ด โด
รู้ว่ามันง่ายแต่ไม่ต้องสอนเราก็ได้มันง่ายขนาดนี้ <laughs> รู้ไหมเราแทบจะไม่เคยตายเลยนะ
แล้วก็โดด โดดโดดแล้วก็โดดโดดอีกที
ทุกคนพี่อะเรา
ได้มาก
ไม่ค่อยเก่ง
พี่สาว
ฮอบบี้เราไม่ค่อยเก่งอะ เราเก่งแต่
เอาเป็นง่ายมาก
เราเก่งแต่หล่นนะทุกคน พูดจริงๆเราเก่งแต่หล่น หล่นอยู่นั่นแหละ เราลืมกดอีก ตอนแรกๆนี่เขาอย่างเซียพอตอนต่อมา ไม่ เฮ้ยกดกระโดดดิลืมกดกระโดดอ่ะ เขาบอกเขาเล่นทุกวัน
เดี๋ยวรอนะ
คำว่าเรานี้อยู่จริงหรือเปล่า
เราจะสอนแอบ เราจะแอบกันดีกว่า หันเราไปเจอ หันเราไปเจอแล้ว
โอเค
ไหนเรากำลังหายตัว
ไม่จะชนะค่อยๆ
แค่หายตัวแล้ว โอ้ เอ็งอยู่ไกลมาก เรากำลังแอบอยู่ไม่หาเราไม่เจอหรอก
อยากรู้มันอยู่ด่านที่เท่าไหร่อะเวทีเท่าไหร่ คุณอยู่เวทีเท่าไหร่ ไม่บอก
อ่ะเอ็งหาเราไม่เจอหรอกเรากำลัง ขึ้นมาแล้วด้วยนะขึ้นมาเดี๋ยวนี้เลยอะ
อ๋อ ชื่อเองใช่ปะ อ๋อ ที่ชื่อว่าเครื่องแม่พีชอะเหรอชื่อมันเองอะ
แล้ว
น่าเจออีกแล้ว
หาไม่เจอ
น่าเจออีกแล้ว อยู่ห่างไกลอะ
หาแล้วไม่เจอหรอกคราวเนี้ย
อยู่ข้างล่างหรือเปล่า
หาแล้วไม่เจอหรอกดู หาดูหาดูดิหาดูหาดูดิไม่เจอหรอกไม่เจอหรอก
อยู่ข้างล่าง
ไม่เจอเจอ ไม่เจอ ไหน
ไม่หาไม่เจอหรอก
ตอนนี้
นั่นไงนั่นไงตกอยู่เนี่ย
เจอ ไม่เจอหรอก ไม่เจอหรอก
เขาจะหลุดตามทำไมอะ
หรอก ยังไงก็ไม่เจอ
เราจะหล่นตามพีทำไมวะ
ตาม ว่า
นั่นไง
ยังไม่เจอ
เครื่องแม่พีชอะ
อยู่ดี
มันเล่นได้ มาซ้ำบับเบิ้ลบัตเตอร์คัพ มาซ้ำบัตบูบัตเตอร์คัพ บัตซัม
ตามอยู่ทุกเยี่ยม
บัตเตอร์บับเบิ้ลบัตเตอร์คัพ
จริงก็หาให้เจอสิเดี๋ยวขอตัวก่อนเนาะ
เล่นอย่างนี้อ่ะ
ขอตัวก่อนนะบ๊ายบาย
เฮ้ย เจอกับเพื่อนจริง หล่นอยู่นั่นแหละ รอไม่รอ
ไม่เจอแล้ว
ก็หาว่าใจร้ายอะไรอ่ะ อะไรโดดเลยนะ ไปละไม่รอแล้ว มารอที่ด่านสามสอง
หาไม่เจอ
อยู่หน้าเราหาไม่เจอได้ไง
หาไม่เจอโอ้
อีกแล้วไปละ อันนี้ก็ไม่ค่อยยากเท่าไหร่หรอกนะ <laughs> ง่ายจะตายเองตายได้ไง พูดไม่ตายได้ไง
เราเล่นแบบว่าแบบ
โอเคมาแล้วมา ตายแล้ว แต่ก่อนเราหล่นตอนนี้หล่นเป็นยังไงบ้างล่ะ ทุกคนคะเรารู้วิธีผ่านพวกนี้ นี่ง่ายอะอย่างง่ายดัด
โอ้รู้แล้วรู้แล้วรู้แล้ว
ใช้ความพยายามนะคะ
นี่บอกแบบว่า
ฟ้านำโชค น่าจะสีม่วงนะคะ แล้วก็สีเหลืองโอเคอ้าว เกือบแล้ว10 20 30 40 50 60 70 80 90 100ฟ้านำโชค ไม่ใช่ เฮ้ยฟ้าแม่นำโชคต่อไป ยังไม่ได้เดินเลย
เรากำลังตามเลยแล้ว
อ้าวเองไม่กระโดดเหรอ
อะโดนโดนแบบหายตัว
หายตัว แล้วก็หายตัว เราตก เราตกหายตัวเลยไหม
หายแล้วไม่เจอหรอกแบบ แอบอยู่แอบโคตรเนียน
โอ
โคตรเนี้ยน
เนียนมาก พูดไม่เนียนอะ
ไม่เนียน
ที่ไหนวะ
จริงๆมันเนียนหาไม่เจอ
เฮ้ย โดนอยู่นั่นแหละ แล้วขอตัดคลิปไปตอน คนที่เราแบบ stop โอ้ย ที่เรา stop คลิปเนี่ย มายันนาทีที่47แต่ว่าตอนที่ stop เนี่ย มีหลายเรื่องเกิดขึ้น มันจะดีไปถึง เอ้าจะได้แล้ว ไอพี่
เดี๋ยวเราเดี๋ยวไปช่วย
ไม่ต้อง
ทำไงดี
อยู่ข้างบนแล้วเราต้องลงมา ฉันหลับ เกือบแล้ว โอ้ยจะปวดหัวตายแล้วอ่ะ เฮ้ย เกือบตายแล้ว ทีที่นี้ไม่ต้องหุ่นถ้าเราหุ่นนี่เราตายมาตั้งนานแล้วนะ
เพื่อนที่แก
อันนี้คือ ไม่ อันนี้คืออะไร มันมีลาวาตรงนี้ด้วยเหรอ ไม่รู้สิเหรอ ใกล้แล้ว เอาไม่ใช่ นึกว่าใกล้มันจะจบแล้วอ่ะ โอ้ใกล้จบแล้วใกล้จบแล้ว พวกเราเป็นม้าโพนี่ ม้าโพนี่มีพลังวิเศษ ไปกัน ว่าไม่ต้องหุ่นไม่ต้องหุ่น เออจะถึงกัน จะถึงกัน อะไร ยังไม่ได้เหรอ เวทีพิเศษที่นี่ไม่เอาดีกว่าแค่นี้แหละ เอาล่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนเจอกันคลิปหน้านะคะบาย เออเลิกเล่นได้แล้ว พอแล้วมั้ง นะ เราใหม่ดีกว่า60ใช่ไหม อ่ะ ไปต่อได้ทุกคน ที่จริงนะ ไอ้แบบนี้เราเคยถ่ายตั้งนานแล้ว เคยถ่ายแล้ว แล้วก็มาถ่ายใหม่ ไม่รู้เป็นไร แต่นี่พิเศษก็คือได้ยินเสียงเพื่อนเว้ย ใน YouTube ไอพิษ เองมีช่อง YouTube ไหม มีช่อง TikTok ปะ พ่อกับแม่เรามีช่อง TikTok ยายเราก็มีช่อง TikTok มีแต่น้องกับเรามีช่อง YouTube เราไม่มีช่อง TikTok เราเคยมีแต่เราก็ลบไปแล้ว อันนี้คือ สายไหมใช่ปะสายไหม แล้วเราก็หล่นในสายไหม สายไหมก็ไม่ได้แข่งกันมาอยู่ข้างบนด้วย เออ ฮะ มันยาววะเนี่ย อยู่ที่เวทีเท่าไหร่เนี่ยเอ็งบอกว่ามี60เวทีไง
70
อะว่าเจ็ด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 
อ๋อ 71 71 71ได้
71ใช่ไหม
อืม
เอ้ยคลิปนี้จะได้จบ
นึกว่า
ผู้ชมจะได้ไม่ต้องอยู่กับเอง แล้วก็เราที่ตายบ่อยเหลือเกิน เราก็จะรอก็ไม่รอเนาะ เอาหายไปแล้ว หายไปแล้ว ไม่เป็นไรทุกคน แล้วแบบคุยแบบไม่มีเพื่อน คุยแบบไม่มีเพื่อนได้ คุยคนเดียวไง อันนี้เรากำลังนะคะ เรากำลังทำอะไร อ๋อ กำลังข้ามเวทีเราพรุ่งนี้นะคะ เราจะข้ามได้ไหม ไปลุ้นกัน ชึบอะตึ๊บแบบนี้ง่ายกว่าตั้งเยอะ เครื่องแม่พีชอยู่นู่นไง นี่ไงเครื่องแม่พีชเฮ้ย คิดจะแกล้งกันอีกแล้ว แล้วก็จะไปนะคะ มันมี72ด่านไม่ใช่หรือ ก็รวมอีก ไม่ มันมีอีกไม่ใช่หรอ นั่นไงว่าแล้วต้องมีอีก 72มี72ด่านนะด่านนี้เอ้ยแบบนี้ว้า โอเคอย่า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  เอาล่ะทุกท่านผู้ชม ในที่สุดเราก็มาถึงด่านที่สุดท้ายก็คือด่านที่ 73 นะคะ ในสำหรับคลิปนี้นะคะ ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย มั่ว อลิซา